สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะครับ วันนี้ติงลี่จะพามารีวิวเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับเนาะจะเป็นตัวนะครับ cab four นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สีขาวรุ่นนี้นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่นะครับ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับรุ่นนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ มาดูนะครับด้านหน้าเขาก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ รุ่นนี้นะครับมีไฟนะครับลาย แอล อี ดี นะครับเนาะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้ว นะครับ รุ่นนี้ นะครับ นี่นะครับล้อแม็กก็จะเป็นขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้ สวยสดงดงามนะครับ ขอบตัวตัวมือจับเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวต้องรีบพาดูลายแม็กครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นตัว lda นะครับ สี่ประตูนะครับ หรือที่เรียกกันก็คือสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟ ไฟท้ายนะครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับ รีบพาดูรอบๆคัน นะครับ มีกล้องหลังมีจอ ดี วี ดี นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้นะครับ รุ่นนี้ นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้าน ข้างกระจกนะครับ ตัวนี้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้ นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้า นะครับ มีตัวควบคุมพวงมาลัยไม่ใช่ <laughs> ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับให้นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้เลยครับตัวนี้ นะครับ ผมส่วนภายในที่นี่รีวิวแล้วนะครับ ผมลูกค้าที่ รับชมแล้วก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปที่ที่จะลงนะครับ เดี๋ยวกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า นะครับ เดี๋ยวติงลี่เอารีวิวมาลงให้ดูนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ